อ่ะพี่ตู่คะประเดิมอีเวนต์อีเวนต์แรกของปีนะ
ครับผม ครับผมตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับนี่เป็นอีเวนต์แรกเลยครับ
อืมเป็น
ตื่นเต้นไหมฮะกับการแบบกลับมาเข้าสู่อีเวนต์อีกรอบนึง
ตื่นเต้นครับจำเนื้อเพลงตัวเองไม่ได้แล้วครับเนี่ยครับ <laughs> ครับผมตื่นเต้นครับแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ที่เรายังสามารถจะหาวิธีเนาะที่จะจัดงานจัดอะไรได้เพราะทุกคนก็จะต้องพยายาม move forward ในในใน way ของตัวเองครับก็ดีใจที่ที่เอ่อทาง Oppo เองก็สามารถจัดงานได้แล้วแล้วเชื่อว่าว่าได้เห็นวิธีนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเริ่มเริ่มจัดงานอะไรกันแบบนี้ครับ
ปกติตั้งแต่โควิดมาเนี่ยพี่ได้เคยลองมาอีเวนต์ในรูปแบบนี้บ้างไหมคะ
ยังมีบ้างครับมีบ้างเป็นรอบรอบปีที่แล้วครับก็มีได้ออกอีเวนต์บ้าง
อืม
แต่รอบนี้นี่คือพักยาวจริงๆเลยครับพักไปแบบอืมก็ตั้งแต่นั้นนะครับช่วงช่วงอ่าคริสต์มาส
อืมอุ้ย
อืม
ครับผม
คริสต์มาสก็น่าเทศกาลเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเพลงต่างๆหายหมดเลยใช่ไหมคุณพี่
ใช่ครับหายหมดเลยครับหายหมดเลยครับ
อย่างช่วงเวลาออกบ้านนี่พี่ตู่มีมาตรการต้องป้องกันตัวเองไงบ้างครับเวลา
จริงๆก็ป้องกันตัวเองให้เยอะที่สุดแล้วก็จริงๆมีหลายคนในครอบครัวด้วยครับมีทั้งภรรยามีทั้งลูกสาวมีทั้งคุณแม่ก็คือไปไหนทีหนึ่งก็ต้องคอยระวังทุกคนลูกสาวก็จะจะจับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆแล้วเราไม่ไปไหนเลยก็คงจะดีที่สุดแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังต้องไปกินข้าวไปซื้อของอะไรบ้างนะฮะไม่งั้นเราก็เอ่ออาจจะแบบลำบากกันนิดนึงฮะอืม
อืมอ่ะอย่างวันนี้พี่ตู่มาสร้างความสุขให้กับคนดูยังไงคะ
ครับวันนี้ก็เตรียมเพลงมาร้องนะครับก็เป็นเพลงที่เข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์
อืม
นะครับก็เป็นเพลงเพลงรักประมาณ สามสี่ เพลงนะครับ
อืม
ครับผม
ส่งมอบความสุขให้แฟนๆช่วงวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
อ่า
Entertain ทางบ้านยังไงดี
entertain ทางบ้านเหรอ
แบบ แบบ
เขามีซูมนี่ใช่ไหมครับก็จะมีเห็นหน้าคนดูบ้างเท่าที่ผมเข้าใจผมก็อาจจะมีการแซวแล้วก็รอ reaction เขาว่า
อืม
เขาจะเล่นอะไรกลับมาบ้างอะไรเงี้ยไม่งั้นก็คุยคนเดียวเนาะ
เออต้องปรับตัวเยอะไหมพี่ตู่ว่าเมื่อก่อนเวลาเราออกงานเจอแฟนๆ
ฮะฮะ เนาะมันก็มันก็เปลี่ยนไปครับแต่ว่าหลายๆคนหลายๆศิลปินเริ่มน่าจะเริ่มชินแล้วนะเพราะว่าเวลาไลฟ์เวลาอะไรก็ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่บางทีเราไม่มีคนตอบรับอะไรเลยเราเลยด้วยเราต้องพูดกับตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
เออ อืม <laughs> ฝึกทักทายกับแฟนๆผ่านช่องทางออนไลน์หรือยังฮะ
ฮะ <laughs> อ่าฝึกแล้วครับฝึกแล้วครับครับ
<laughs> อ่ะฝากหน่อยเนาะสำหรับกิจกรรมวันนี้ครับพี่พี่ตู่
ครับผมก็ฝากนะครับกิจกรรมอ่า OPPO Reno ห้า Pro ห้า จี นะครับ Presents The Journey of Love นะครับวันนี้ก็จะมีเพลงเพราะๆนะครับจากผมแล้วก็จะมีแขกรับเชิญอื่นๆอีกมากมายเลยยังไงฝากทุกคนเข้ามาติดตามชมได้ตอนนี้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage อ่า Facebook ไม่ได้พูดนะ Facebook Fanpage Oppo Thailand นะครับ ก็เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ ครับผม
อ่าพอพอพูดถึงเทศกาลแห่งความรักก็จะต้องนึกถึงคุณ
อืมครับ
อืม
พี่แหละเออเพราะว่าโลโก้
ครับผม
รอบ
พี่คือเป็นผู้ชายสุดอบอุ่นนี่
ครับผม สุดอะไรนะฮะ
อ่า สุดอบอุ่น
อบอุ่น
อ๋อโอเค
<laughs> ลิ้นพันกันนิด
พอ
ลิ้น
นึง
พอ
พันกัน
ปีนี้มี
ครับผม
plan จะไปดินเนอร์อะไรยังไงบ้างไหมคะคุณพี่คะ
มีครับ มีครับ อ่า ต้องพาไปที่ไหนสักแห่งครับ
อืม
อืมแต่ว่าสถานการณ์อืม
แสดงว่ามีเตรียม ไว้ในใจคิดไว้ในใจแล้ว
ยังครับ
<laughs>
ครับผม แต่เนี่ยครับ
เออ
เดี๋ยวจะต้องเตรียมแล้วครับ
แต่ว่าสถานการณ์โควิดอย่างนี้คุณพี่มันก็เนาะมันจะมี
เขา
คือจริงๆแล้ว
บรรยากาศสร้างบรรยากาศได้ไหมเอ่ย
โอ้ย บ้า บรรยากาศสร้างกันเองสองคนยังได้เลย
โอ
อื้ม
ครับ ครับ ขอให้ได้ทำอะไรด้วยกัน
เออ
ได้ไปกินข้งกินข้าวกัน
อืม
หรือว่ากินอยู่ที่บ้านก็ได้
อืม
ผมว่าแต่ว่าขออาจจะเป็นแบบโมเมนต์ที่ต้องแบบ
อืม
อ่ะ ให้พี่เลี้ยงดูลูกนิดนึง เราก็จูจีกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
กินข้าว กินข้าวกัน
ก็มี moment พิเศษแหละเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ ต้องมีบ้างครับ
คุณภรรยาเขามีอ้อนอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมพี่ตู่ในช่วงวาเลนไทน์
โอ้โห ไม่ ช่วงนี้ไม่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรเลย เพิ่งไปเที่ยวกันมาด้วยก็เลย
เออจริงครบรอบสิบเอ็ดปีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า จริงๆแล้วนับ ครบรอบจริงๆอะ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีที่รู้จักและเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วนับแค่ปีแต่งงานก็พอ แต่ว่าเขานับหมดทุกอันเลย
อืม
ฮะ ผู้หญิงก็
ความความพิเศษในปี
จำรายละเอียด
จะจำได้ทุกอันเลย
นี้จะเป็นเป็นยังไงบ้างครับพี่ตู่ที่เตรียมเตรียมเตรียมไว้
สำหรับวาเลนไทน์เหรอครับ
ใช่อืม
อืม
จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากปีอื่น มันก็พิเศษเหมือนกันทุกปี แค่ว่าแต่ละปีมันก็มีเรื่องราวที่ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปีนี้ก็จะมีน้องอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องนึงครับ
เป็นไงบ้างคะน้องอีกคนนึงตอนนี้เข้าวีคที่เท่าไหร่แล้วยังไง
อ่า ตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ ท้องใหญ่มากแล้วครับ
อื
อืม
ครับ
มอาอาการแพ้ท้องแพ้ท้องยังมีอยู่บ้างไหมครับ
แพ้ท้องไม่มี แต่ตอนนี้เริ่มแบบว่ามีอาการอื่นๆ แบบมี มีแก๊ส มีกรดไหลย้อนอะไรเงี้ย อาการที่คุณแม่หลายๆคนในช่วงนี้เขาจะเป็นกันฮะ
เออ
อืม
ฮะ
อย่างตัวคุณภรรยาพี่ตู่เองมีแบบอารมณ์สวิงบ้างไหมครับ
ผมว่าก็มี มันไม่เชิงสวิงเพราะท้อง แต่ว่าสวิงเพราะมันอาจจะมีหงุดหงิดบ้าง เพราะว่าทั้ง ตัวเองก็ลำบาก แล้วก็มีลูก มีอะไรเงี้ย แล้วลูกก็ ก็ต้องการเยอะในบางวันอะไรเงี้ยครับ ครับ
อืม
ตัวของ
ลูกบางวันเขาก็ แบบติดแม่ไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยฮะ
ตัวของพี่ตู่เองมีแพ้ด้วยไหมอาการแพ้ไหมฮะ
มีแทน
แพ้ แพ้
แพ้ท้อง
อ๋อ
แพ้ท้องแทนเมียอะไรเงี้ย
นึกว่าแพ้เมีย อ่า แพ้ท้องไม่มีเลยครับไม่มีครับ
อ่า
อืม
ฮะ
การดูแลของคนอ่าท้องนี้คุณพี่มันดีกว่าครั้งที่แล้วขนาดไหนเพราะเรามีกันบ้านไอเรามีประสบการณ์มาแล้ว
อย่างตอน
มันดูง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าท้องเขาจะแบบ คือเขาบอกท้องสองมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า เอ่อ นุชดูแบบ เดินเหินแบบสบายมากอะครับบางทีต้องต้องเตือนเขาด้วยว่าว่าเขาแบบไม่ค่อยระวังตัวอะไรเงี้ยเพราะเขาแบบแข็งแรงด้วยอะครับพอไปไหนมาไหนเขาทำตัวเหมือนไม่ท้องอะไรเงี้ยฮะ
เออ
อืม
ท้องสองแล้วคุณแม่ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
เออ
ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นครับ
อย่าง
พี่ตู่อืม
อืมอย่างคุณตัวของคุณพี่พี่เขาเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมฮะ
ฮะ นุชก็ตื่นเต้น
อืม
ครับก็เราเป็นปกติแหละครับก็ตื่นเต้น
เออเขามีแบบ
เออ
ยิ่งใกล้แล้วด้วยอืม
ว่าร้อง ร้องเพลงให้น้องฟังหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำให้น้อง
น้องในท้องใช่ไหมฮะ
เออ
เออ
ก็มีก็ก็จะเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คราวนี้ก็ต้องเล่าให้ให้ฟังทั้งสองคนเพราะว่าอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยก็เล่า
อืม
แล้วก็มีมีร้องเพลงบ้างอืม
พี่ตู่ค่ะด้วยความที่อ่ะเราก็รักดูแลความรักกันมาสิบเอ็ดปีแล้วเนาะ
เออ
ครับผมครับ
อยากหามุมมองความรักของพี่ค่ะพี่
ครับผม
เวลาเราเราจะมีวิธีแบบที่ประคับประคองให้ความรักเราแบบยืนยาวนานอะไรขนาดนั้นยังไงบ้าง
อืม
อืมผมว่าการ การ เขาเรียกว่าอะไรอะคอยคอยเติมอะผมจะบอกอยู่เป็นประจำมันต้องคอยคอยเติมให้แก่กันมันไม่ใช่ว่ารักแล้วรักเลยอะความรักมันคือการที่เราประคับประคองไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าสมมุติว่ามีมีพี่ที่เขาเคยสอนผมสมมุติว่าความรักมันคือคือถังใบหนึ่งที่มันมีความรักอยู่ข้างใน
อืม
ถ้าเราไม่คอยเติมมันอยู่ตลอดมันมันก็จะมีบางครั้งที่เราทะเลาะกันมีปัญหาในครอบครัวมันจะค่อยๆลดไปจนมันแห้งแล้วมันอาจจะแตกได้แต่ถ้าเราคอยเติมเรารู้ว่าเออช่วงนี้เราไม่โอเคนะเราก็คอยแบบเติมความหวานเติมความเอาเอาใจใส่อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้ให้ให้มันอยู่กันไปได้คือความรักไม่ใช่ว่าแบบรักแล้ว
อืม
แค่นั้นแล้วก็
อืม
หวังว่าทุกอย่างมันจะ work ของมันดีอะไรเงี้ย
อืมรู้สึกรู้สึกไงบ้างพี่ตู่กับคนถ้าสมมติเขาเขาพูดว่าพี่ตู่ไม่ควรมีคนเดียวในโลกอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับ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 ตลกดีครับผมก็เออผมก็บางทีผมก็บอกว่า
<laughs>
ว่าเออมันจริงๆผมมีแฝดนะอะไรเงี้ยอยู่ที่นู้นที่นี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ก็เป็นเรื่องน่ารักดีครับครับ
เออ อืม
ค่ะพี่ตู่ค่ะถามถึงลูกสาวบ้างดูแบบติดมาก
เออ
ดูก็ดูหลงมากเออ
ฮะ ครับ
อืมเป็นไงบ้างคะ
ครับหลงครับ
เออ เขาติดคุณพ่อเหรอครับพี่ตู่หรือ
อ่าเขาติดผมมากขึ้นครับยิ่งยิ่งโตขึ้นเขาก็จะติดมากขึ้นอะไรเงี้ยมีแบบ อย่างเมื่อเช้าตื่นมาแล้วก็ผมจะลงมาข้างล่างมาช่วยแม่อ่า ทำกับข้าวตรุษจีนไหว้ไหว้อ่าเจ้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ก็ไม่ยอมให้ป๊าป๊าลงมาอะไรเงี้ยเรา
อืม
อืม
ก็จะ รู้สึกดีแหละฮะอืมไม่มันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบเออรอมานานแล้วที่เขาจะแบบติดเราอะไรเงี้ยปกติเขาจะแม่อย่างเดียวว่า
อืม อืม
แม่ มามีอ่าอย่าไปข้างนอกนะมามีอยู่กับริสานะอะไรเงี้ยเริ่มมีเราบ้างแล้วครับ
อื
อืม
อืมโอเคค่ะอ่ะน่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะพี่ตู่
ม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ